กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะเกมกันดั้ม G นะฮะที่จะเข้าวันที่ สิบหก นี้นะครับ ก็เอา gameplay มาฝากก่อนนะฮะเรียกน้ำย่อย นะครับผม บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะฮะ ใครที่เป็นแฟนคลับนะสมัย เกม เพย์ ทู นะไม่ควรพลาดนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันเลยนะฮะ ว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหนนี่ครับรูปแบบเกมก็จะเห็นแวบๆนะฮะ สนุกในการจัดทีมนะฮะอัพเวลหุ่นยนต์ตัวหลักของเรานะฮะ ก็ ยุคผมได้เล่นทุกเกือบเวอร์ชันเนี่ยนะฮะ ก็ จะเป็นเกมแนวแบบวางแผนนะครับแล้วก็ตัดฉาก cutscene นะฮะอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะสวยๆก็มีให้เลือกหลายหุ่นยนต์หลายเหตุการณ์นะฮะ ด่านนี้ผ่านยังไงด่านนั้นผ่านยังไงนะครับ มันจะสวยตอนที่ดู cutscene นี่ครับผม สนุกมาก แต่ก่อนจะดูเรื่องของ ซี จี นะครับ อ่า ตอนนี้น่าจะทำดีขึ้นแล้วก็ ผมคาดว่านะน่าจะ กราฟิกน่าจะโอเคเลยแหละเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่นะ การวางแผน กิมมิคเกมต่างๆนะฮะ รูปแบบต่างๆอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยดูแล้วผมก็ น้ำลายไหลเอามา <laughs> เอามาฝากไว้นะสำหรับใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนได้นะ ในสโตร์ไทยนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้กับเพจไว้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเซต้ากันดั้มนะอันนี้ก็ซูเปอร์กันดั้มนะ ก็ดู preview ไปด้วยนะครับก็จะเห็น ชื่อหุ่นยนต์อยู่ขวามือด้วยนะครับ โอ้เห็นแล้วอยากเล่นไวๆมากเลยตอนนี้ เนี่ยมีทั้งสู้อวกาศสู้ทั้งพื้นดินเนี่ยหลายฉาก อันนี้หุ่นอะไรไม่ทราบนะโอ้แต่เท่มากเลย เดี๋ยวก็ต้องมีกระชงกระชานะครับผม ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวไหนกันแล้วตอนนี้ ใครจะได้ตัวดีตัวกาก จะต้องมีการรีไอดีแหละครับผมอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวถึงวันเราต้องไปหา tier list มานะผม ว่าน่าจะเปิด store นอกมาก่อน เดี๋ยวให้คิตตี้หาให้ละเอียด เกมนี้นะผม ไม่รู้ store นอกมันชื่อเกมอะไรนะ จะหาเจอหรือเปล่า เนี่ยครับก็จะมี หลากหลายนะครับผม เนี่ย gameplay ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ cutscene นี่น่าจะ สุดจัดเลยแหละ เท่ไหม เตรียมเจอกันได้เลยนะครับ งานดีมีคุณภาพ ต้องยกให้เขาเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกระบบนะตอนเกมเปิดไม่รู้จะมีเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าด้วยนะครับ ให้ดู gameplay กันแบบจุกๆไปเลยนะครับ อันนี้กันดั้ม X นะครับผมโอ้โห ผมก็ไม่ไม่ได้ดูการ์ตูนกันดั้มนะแต่แฟนคลับกันดั้มต้องชอบแน่ครับก็แต่ผมชอบหุ่นยนต์น่ะ สมัยซื้อประกอบโอ้โหตัวละห้าร้อยแต่ก่อนนะครับ ซื้อที่ห้างประกอบกันดั้มห้าร้อยบ้างพันกว่าแล้วแต่ หายหมดแล้ว <laughs> นี่ครับ ก็ฉากหนึ่งก็เห็นอยู่แวบๆนะว่าลงได้หลายตัวอยู่นะ ฉากหนึ่งก็ลงได้หลายตัว ก็แล้วแต่บางฉากก็จะมีภารกิจอะไรของ ของเกมอะเนาะ ใครเคยเล่นสมัยก่อนนะ สนุกแน่นอนแต่ว่า อยู่ที่การปรับปรุงอะเนาะว่าปรับปรุงดีขนาดไหนอะไรเงี้ย เนี่ยให้ดูจุกๆไปเลยนะครับ โอ้โหมีหลายตัวมากนะ ให้ดูเรียกน้ำย่อยนะเตรียมลงทะเบียน สิบหก เมษายนนี้ แน่นอนนะฮะ เปิดกี่โมงต้องอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอวันที่เปิดโหลดล่วงหน้าก่อนนะฮะ เนี่ยมีหุ่น เยอะไปหมดนะฮะให้เลือกใช้ โอ้โหเท่จัด ก็คิดถึงเลยแหละครับ คิดถึงวัย ยุคก่อนนะฮะ แค่มีกันดั้มดูนี่ก็สุดยอดแล้วเกมกันดั้มก็โอ้โห มันมากแต่ก่อนมีหลายเวอร์ชันนะครับเนาะ เพ ทู นะฮะใครได้ ลิ้มลองแล้ว นี่เป็นไง สุดยอดนะเพียบเลยนะ ประมาณนี้ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับอ่า เม้นมาหน่อยนะ <laughs> ชอบเลยพี่อะไรเงี้ยว่าไปนะ ก็ ดูดูแล้วก็น่าสนใจมากๆนะก็อย่าพลาดแล้วกันลงทะเบียนไว้นะครับเดี๋ยววันที่สิบหกเราลุยกันนะครับผม หาเซิร์ฟหาทรงหาเซิร์ฟไม่รู้จะเซิร์ฟยังไงนะ เออ ถ้ามีเซิร์ฟก็สวยเลยนะครับผมถ้าไม่มีเซิร์ฟก็รวมกันหมดเลยนะครับประมาณนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอามาให้ดู นะ cutscene มีกันดั้มอะไรบ้าง ฉาก ซี จี เป็นยังไงบ้างนะครับ gameplay เห็นเล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยววันเปิดจริงเจอกันนะครับผมสวัสดีครับผม